อาจีนั่งหลับทำไมเขากินข้าวอาจีนั่งหลับ อร่อยไหมอาจี อัน เอาป่นกบไหมป่นกบ
ป่นกบ
ฮะ อาจีป่นกบเอาไหมเอาป่นกบกับไอแจ่วแมงจีนูนแม่เอาบ่
แมงจีนูนไหม
เอาไหม ไม่เอาเหรอโอ้โหดูท่าอาจีนั่งอาเซียใหญ่ อาเซียใหญ่มาอาจีเลี้ยงด้วยนะ ได้ไหมเนี่ยเลี้ยงทั้งหมดนี่นะ ได้ไหม เอาอาจีรับค่าตัววันละ 4-5 พัน ฮะ อาจีเลี้ยงพวกเราด้วยนะ ฮะ ยังไงเลี้ยงพวกเราด้วยนะ
เอาไหม เจล
โอ้จะมีตังเลี้ยงหมดแล้วอาจีบอก ค่าตัววันละ 4-5 พัน
กินเสร็จแล้วบอกแล้วผมมีเจลล้างมือมา
อะไรนะ
ผมมีเจลล้างมือมากินเสร็จแล้วบอก
อ๋อกินเสร็จแล้วบอก
ล้างมือเสร็จแล้วมาเอาเจลล้างมือ
อ๋อต้องเจลล้างมือด้วยฮะ แน่นอนแน่นอน
ล้างมือก่อนนะแล้วก็เอาเจลล้างมือ
เหรอ ไม่พอวะสั่งตำไทยเพิ่มได้ไหม ตำไทยหมดแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยตำไทย
กินยังมีความสุข
เอาชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
โอเคตับหวาน
งานอะไรเขา
อยากกินตับหวานอีก
ไม่ได้กินเลยอยากกิน
เดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะ เอาป่นกบเพิ่มไหมป่นกบ ป่นกบไหม ไม่เอาไม่รู้จักเหรอ เหรอเอาเพิ่มไหมป่นกบ อ๋อได้นะ เดี๋ยวต้องไปขุดก่อน ต้องไปขุดก่อน เฮ้ยทำไมตอนนี้มีลาบด้วย
หนูโยนให้คนอื่นหมดแล้วก็ขอให้นะ
ข้าวเหนียวยังไม่ได้เลยข้าวเหนียวกำลังสีอยู่ ทิศต้ออันนี้มันเลยเพลแล้วนะกินได้เหรอ อ๋อไม่ใช่พาแล้วนะ เป็นไง อร่อยไหม อร่อยนะ เฮ้ย
แล้วพี่อุ๊บไปด้วยไหม
ไม่ไปที่ถ่ายโปรไฟล์รูปโปรไฟล์
โอ้ไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ดีถ่าย
ไปโอ้จัดการ จัดการหน่อย กลางไม่ต้องลงไม่มี กรอบด้วย
กรอบด้วยเหรอโอ้โหปลาโอ้ยใจเย็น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 เอาถ้วยเอาน้ำจิ้มลงก่อนดิ
ที่ลูกโยอันนี้พรุ่งนี้เราจะไปแล้วไปถ่ายที่นี่
เอาถ้วยน้ำจิ้มลงก่อนครับโอครับถ้วยน้ำจิ้มลงก่อนครับ นั่นแหละครับจะได้มันจะได้ไม่หกนะครับ
ไม่ค้างเหรอไม่ค้าง
โอ้
พี่ก็ถ่ายนาตาลี
อาชีนี่กินไม่ได้นะ กินไม่ได้ไม่ได้อาชีมันผิดกระบุนนะ
ของหัวหน้าไหม
มันผิดกระบุนนะ มันผิดกระบูนนะระวังนะ
ทะเลขออีกวันหนึ่งได้ไหมขอทำงานอีกวันหนึ่งขอทำงานอีกวันแล้วทะเลอีกวันหนึ่ง
รู้จักไหมผิดกระบูนอ่ะ
ขอทำงานแล้วพรุ่งนี้ขอทะเลได้
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้ำฟ้าพี่หมอเกตพาน้องๆมาเลี้ยงข้าวนะฮะเราก็พออิ่มท้องไปด้วย แอดโยกับแอดแหลมก็
อร่อยมาก
ยังกินไม่ทันนะเพราะว่ามัวแต่ถ่ายตามหลังเข้ามาเดี๋ยวต้องเร่งฝีมือหน่อย โอเคนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ